สวัสดีครับวันนี้เราจะมาซั่วไก่สูตรแบบสูตรบ้านๆนะครับ ไก่ลักไก่อีฟูกมา ฟูกมันนอนหลับครับ เราจะมา ตีก่อนครับ แต่ลองเบิ่งแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวมา ชิมกัน จะสีกเป็นสิ้นทั้งสิ้นเลยครับเนี่ย
เว้าคนเดียวอีกเว้าคนเดียวเอ้าอันนี้มันบ่เปียกบ่
เราจะมาปรุงเครื่องทีหลัง ส่วนมันสาดบางอย่างเนี่ย
เดี๋ยว บ่ไป
วิธีการฉีกที่ถูกวิธีนะครับเราจะดึงออกมาทีละนิดทีละนิดก่อน ล้างมือนะครับเอาแบบ เดี๋ยวจะแบบสิ้นแบบพอดีคำเลยครับ ตอนหนึ่งจัดการเลย สีกเลยครับ สีก
ยังกินอยู่
สูตรเด็ด
สุดเด็ด
เราจะ ซั่วไก่นะครับเดี๋ยวลองมาชิมกันเลยนะน้องพิษ สูตรเด็ดจะบอกใครเลยนะ วิธีการฉีกต้องฉีกถูกวิธีนะครับอย่างนั้นเล็บมันจะ คนเป็นเล็บขบนี่ฉีกไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะแสบ ปากดังมากครับเดี๋ยวน้องฟุกได้ยินเราซื้อไก่มาหนึ่งไว้บางอย่างนะ เฮ็ดไปสู้เรากินแต่ว่าเราบ่โหดหรอก แล้วเราเก็บหลักฐานมามันเนี่ยเดี๋ยวไม่เห็นหลักฐานแล้ว เอาไปก่อน เดี๋ยวมีหลักฐานเลยต้องงานเขาครับ ชิ้นพอประมาณคำนะครับ สิ้นเดี๋ยวขีดสิ้นใหญ่แล้วกินมาทันครับต้องเอาสิ้นน้อยๆกัน เพราะว่าเดี๋ยวเจอบักจ้อยเข้าไปเรียบร้อยหมด พอทานมัน กินอยู่ ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวให้เจ้าชิมเบิ่ง ขีด เอาจัก ขาหนึ่งกับปีกหนึ่งก็พอครับ เฮ็ดหลายเดี๋ยวกินบ่หมดบ่แซ่บอีกเรียบร้อยอีก สำคัญตรงหลักฐานนี่แหละเราจะไปเสี่ยงให้ได้เห็น ขั้นแรกเราต้องให้เจ้าของเขาชิมเบิ่งก่อนว่ามัน แซ่บบ่ ขาเนื้อเยอะกันนิดนึงครับเนี่ยเอาอีกปีกหนึ่งครับ โอ้เอาขาได้ดีกว่าครับปีกมันมีเนี่ย มันมีเนี่ย อันนี้ไปไว้เขาก็บอกว่าขาหาย ใส่ได้ขาพวกเราครับ
หยุด
มาสูตรเด็ดจะปากดังเลยเจ้าของเขาได้ยิน
อ๋อ ไปสิอาบน้ำนะครับ
โอ้สองขากัน โคตรแล้วนี่ จะได้เครื่องหมอเลยนะ กับแก้มก็ได้กับเข่าก็ดีเลย ใช้ข้าวคั่ววะเนี่ย ลองเฮ็ดเบิ่งครับมันจะแซ่บบ่ โอ้ย
บุญชง
โอ้ยโพดแล้วโพดแล้วโพดแล้วเครื่องหม้อเลยเนี่ย
ไม่ให้ยัง
ถ่ายคลิป มาซั่วไก่
โอ้ยลงมาอีกแล้วแหม
มากินซั่วกันน้ำกันนี่
มามามา
ไว้แล้วก็ไปรู้แล้วนะ
มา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 
ซั่วได้กัน
ทำอะไรอ่ะ อ๋อคือเฮ็ด YouTube บ่
ก็เห็นสัวไก่ที่แบบ
ปากให้เจ้าของเขาได้ยิน ค่อยด้วยครับพี่น้อง
ไปลง
อันนี้ขั้นตอนต่อไปสูตรเด็ดเลยนะครับเนี่ย
เนี่ยเพื่อนเราลงกัน
เราจะใส่ ก่อนใส่นี่ก็ดีกว่าใส่บักนาว สักสองหน่วย แบบแข็งๆเลย เราจะเฮ็ดแบบ ไม่ต้องซิมครับ เอาแบบว่า การโดยสายตาเลยครับ ง่ายๆ อันนี้ล่างมาเนี่ย
ล้างแน่ก็ได้เด้อ
ล่างก็ได้ครับเดี๋ยวจะไปล่างกัน โอ้ยของน้ำเพราะว่า เจ้าผมดูที่ว่า ไม่ได้ใส่พริกรอ เผ็ดหลายไปเลยเนี่ย จอยกินเผ็ดไปเลยครับ กินคำใดเดี๋ยวดูดให้มันกินคำนั้นครับบ่ไหวกัน ใส่ข้าวคั่ววะ ใส่ข้าวคั่วปะนี่วัน
ฮะ
ใส่ข้าวคั่ววะ
เจ้าเฮ็ดหยัง
บ่แน่ใจกันว่าเฮ็ดหยัง
ว่าบ่แน่ใจว่าเฮ็ดหยัง
ลองเฮ็ดไปก่อนกัน
เอาอีกแล้ว
การตั้งกล้องแล้วนะมีคนดูน่ะ
มีสูตรเด็ด
ไล่สดว่ะ
บ่เพิ่นถ่ายคลิปเนี่ยเพิ่นจะเอาลง
อ๋อ
YouTube
เราจะใส่ประมาณสัก ซัมนี่ครับต่อคนมาอยู่ผมตักเต็มซ้อนเลยนะผมบอกก่อนนะอันนี้คนอยู่ อันนี้ซัมนี่ก่อนเดี๋ยวรอคนเผยกันนะผม
คนเผลอใส่เป็นส่วนเลยติ
ใส่เครื่องเทศก่อน แมนครับ เดี๋ยวเวลากาพอมีคนอยู่บางอย่างผมซอยใส่ได้นะมีคนไม่เห็นครับ
ว่ากี่เดือน ฮะ
หอมครับ แล้วก็จะซอยใส่แบบ ใส่ตามไอ้ ตามที่มีนะครับมันจะใส่อย่างเนี้ยวะเนี่ยแต่ร้องก็ยังหลาบๆแต่ว่าคล้ายๆลาบมั้งผมว่า
งานก็บ่ได้
แต่ก็ไม่แน่ใจเฮียน
เดี๋ยวต่อบ่ได้
วันนี้ออกมาลาบออกมาอย่าง ตอนนี้ผมมีคนแล้วผมจะตักผมจะใส่ยี่ก้อนหนึ่งไม่ค่อยนัวครับ มาเวียดมาสูตรเด็ด
สูตรเด็ด
อันนี้ก็จะบอกว่าพึ่งใส่ ถ้ายามไม่คนหนึงผมก็จะบอกว่าพึ่งใส่อีก มันแมนบ่เนาะพี่น้อง
แล้วเราเฮ็ดอิหยังของเราอยู่
เดี๋ยวผมจะไปลักน้ำปลากันเด้อ วันที่ฟังไว้นะ